ลิซ่าเป็นอะไร
ลิซ่าก็ก็ลิซ่าแค่อีก แค่ประสบความสำเร็จไปขายตัวอยู่ประเทศนอกจนรักน้องแค่ได้เหรอ
อ่า
ว วาย จี นะคะล่าสุดเขาก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะคะเกี่ยวกับคนที่ด่าน้องลิซ่าสำหรับคนที่ด่าน้องลิซ่านะคะซึ่ง วาย จี ค่ะก็ได้ออกมาแถลงการดำเนินการทางกฎหมายต่อการหมิ่นประมาทและก็การทำลายชื่อเสียงของศิลปินในค่ายของเขานะคะโดย วาย จี ค่ะเขาก็เคยบอกว่าเราอยากขอบคุณแฟนอีกครั้ง report ที่ส่งกันมาช่วยได้มากเลยและก็กำลังตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดที่ส่งมาอยู่นะจากแฟนๆมากมายหากว่าพบข้อเสียหายใดๆต่อศิลปินในอนาคตส่งมาให้ทางเราได้เลยและก็ข้อมูลใดที่คุกคามโจมตีปรักปรำตัดต่อรูปตัดต่อวิดีโอทำให้ศิลปินในสังกัดเสียหายและก็รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของศิลปินสามารถส่งเรื่องไปทางต้นสังกัดได้เลยหรือว่าส่งไปทางลีทีมนะคะที่เป็นทีมกฎหมายในไทยนั่นเอง
วันนั้นอ่ะไอ้มุ้งมันด่าลิซ่าป้าข้างบ้านกูไง โง่เหี้ย
วันนั้นกูด่า
คนสมองเฟื่อง
ลิซ่าแต่มันมันนี่ไงมันได้ยินผิดไงมันได้ยิน
เดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวกูจะมาละ เดี๋ยวเขาเจอกันรอพี่ปักเข้ามาเลิกพูดเรื่องนี้ทีเดียวเลยว่ายังไงต่อ
พี่บอกให้จริงไปแจ้งความที่อะไร
ลิซ่าที่ร้องเพลงอนิเมะก็มี
มึงไปดูนะไอ้ยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับควานช้างยังตั้งช้างว่าลิซ่าเลยเยี่ยโง่ไม่แจ้งความจับมันบ้างไงเยี่ยโง่
ปากเก็บเอาไว้ทำประโยชน์ก็คงดี แต่ปากอย่างนี้ไม่มีก็ดีเหมือนกัน ปากชอบใส่ร้ายให้ชาวบ้านแต่คอกัน ปากไม่สร้างสรรค์ก็คงต้องเอาไป
กูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหนกระจูเฮียกูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่าออกไลฟ์สด
อย่างไอ้หนุ่มกรรชัยอะไรเนี่ยก็มาเถอะผมโอดินผมรับเองครับ ไอ้หนุ่มกรรชัยกะโหลกกะลาโตพอเปล่า
คือผมผมตอนแรกอ่ะผมมองเขาไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่พอไปคุยจริงๆแล้วเขาแบบนิสัยดีมาก โอ้โหพูดจาดีมาก
นิสัยดีอะไรเนี่ยคุณไปด่าเขานะเฮ้ย
คือคุณจะพูดอะไรคุณต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับคุณโอดิน
ไป เรียบร้อยแล้วครับผมไปคุยเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณหนุ่มแล้ว
พี่เลยเออเอาก็ไม่เป็นไรก็อยากจะด่าก็ด่าไปอยากจะอะไรก็ไปอะไรเงี้ย แต่ภาษาพี่อย่าเข้าทางกูแล้วกัน แค่นั้นแหละ ด่าเลยก็ด่าไปคนเราวันหนึ่งมันมีพลาดแต่อย่าพลาดมาแล้วกันอืมพี่เป็นคนไม่แค้นแต่พี่จำ ถามจริงๆนะอันนี้ถามจากใจนะ สลดไหม
ไม่ค่ะหนูรู้สึกค่ะแต่หนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
นะครับดูที่เนื้อหาสาระที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ออกไปตามนั้นดูที่เนื้อหาตรงนั้นคำพูดตรงนั้นนะเราไม่อยากให้เกิดขึ้นทราบว่ากลุ่มคนที่ทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนทั้งนั้นตรงนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงครับนะยิ่งน่าเป็นห่วงถ้าใจคิดมากไปก็คือเป็นห่วงว่าถ้าบุคคลพวกนี้นะมีแนวคิดอย่างนี้ชุดความคิดเป็นอย่างนี้ถ้าได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับหรือแม้แต่ไปอยู่ตามภาคเอกชนนะครับเขาจะวางตัวอย่างไรนะเมื่อมีความคิดอย่างนี้แคบๆอย่างนี้แล้วมีความคิดเหยียดเชื้อชาติอย่างนี้นะครับมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าเที่ยวนี้นักหนาสากันพี่น้องที่เคารพควรจะไปด่าพ่อด่าแม่มันพี่น้องที่เคารพครับผมบ่ต้องมาย้อนเปิดคลิปเสียงให้พี่น้องได้ฟังอาจจะเห็นความสามารถความสมเพชเวทนาของคนกลุ่มหนึ่งพวกเราคนอีสานมีสำนึกและความภาคภูมิใจในการที่เกิดเป็นคนอีสานเช่นเดียวกับคนทุกเชื้อชาติเชื้อ
และล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่หลายคนก็เชียร์นะครับเป็นความเคลื่อนไหวที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนกลุ่มซึ่งแสดงความเห็นดูถูกคนอีสานนะครับ
มีปัญหาการใช้คลับเฮาส์วิพากษ์วิจารณ์คนอีสานนะครับที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในวันนี้ไม่ไม่มีความไม่สบายใจกันอย่างมากผมก็ได้ติดตามตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับถ้าพบว่ามีความผิดครับในการให้ข้อความเท็จบิดเบือนใส่ร้ายทำให้พี่น้องประชาชนเสียหายเนี่ยก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทซึ่งผมกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ปากอย่างนี้นะคงไม่นานเกินรอไอ้ปากอย่างเงี้ยนะคงไม่แคล้วสักวันปากอย่างเงี้ยนะจงระวังให้ดีระวังว่าสีจะทาเอาที่ปาก